หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดพิจิตรนั่นคือ ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ หรือพระศรีสรรเพชญ์ที่แปด กษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเก้า แห่งอาณาจักรอยุธยา ณ วัดโพธิ์ประทับช้าง ที่นี่คือจุดที่พระองค์ประสูตินั่นเองครับ เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ได้กลับมาสร้างวัด ณ ต้นมะเดื่อที่ฝังรกของพระองค์ไว้ และเกณฑ์ผู้คนมาสร้างเมืองใหม่รายรอบวัดโพธิ์ประทับช้างอีกด้วย ที่ดูเป็นโบราณสถานชำรุดแตกหักแบบนี้ เกิดจากการอพยพหนีโรคห่าจนกลายเป็นเมืองร้าง กลายเป็นป่ารกทึบ แล้วเกิดไฟป่าลุกไหม้ขึ้นมานั่นเองครับ ผ่านมาราวร้อยปี ผู้คนก็กลับมาตั้งถิ่นฐานดังเดิม อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ อีกหนึ่งสถานที่ที่พระเจ้าเสือสร้างมาพร้อมๆกันกับวัดโพธิ์ประทับช้าง นั่นคือ วัดเขาลูกช้าง วัดตั้งชื่อตามก้อนหินบนยอดเขา ที่ดูคล้ายช้าง บอกเลยว่าที่นี่วิวสวยมากๆครับ มองออกไปไกลๆได้รอบทิศทาง ประทับใจสุดๆครับ เจดีย์บนหลังช้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย เหมาะมากครับที่จะขึ้นไปสักการะและชมวิวสวยๆของจังหวัดพิจิตรณที่แห่งนี้ครับ อีกหนึ่งผลไม้ของดีของเด็ดของจังหวัดพิจิตร ทำไมนับรวมมะม่วง ส้มโอ ก็นี่เลยครับ มะยงชิด โชคดีเจ้าของสวนชวนเรามาชิมใต้ต้นกันเลยทีเดียว ที่นี่ครับ สวนทรัพย์ทวี เป็นสวนเล็กๆ เพราะเจ้าของสวนอยากดูแลให้ทั่วถึง เอาใจใส่กับทุกๆต้น พิสูจน์แล้วหวานมากๆ ติดเปรี้ยวพอให้ได้สดชื่นครับ เด็ดจริงอร่อยจัง มะยงชิดที่พิจิตร จังหวัดพิจิตรยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่อีกมาก